เล็กปี
สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะสบายดี FC ที่อยู่อเมริกาอยู่ไทยอยู่ลาวโดยเฉพาะแม่น FC อยู่กลุ่มขะแม่เนาะหลาย FC กลุ่มขะแม่นี่หลายแฮง
พูดเอาเกลือไปพูดมันจะเปื่อนบอล
อยู่อเมริกาบ่
หึ
เท่านั้น
อยู่อเมริกาบ่
กลุ่มขะแม่ก็อันนั้นดิ
อยู่เขมร เข้าใจบ่ภาษาลาว
บ่ฮู้บอกไว้ซื่อๆตอนนี้เฮาก็มา
โอ้ย
ฮอดปากเซเนาะทุกคนเนาะ
นะจะย่างไปเอาทั้งลำกล่องนี่ครับที่ทั้งที่สีเหลือง
มาฮอดปากเซแล้วก็ มา
เล็ก
อยู่
ฮอดปุ๊บก็มีคนมาจอบปับ
ปิ้งเด้
เล็กปีกนี่เลยอยู่เป็นขวา
จอบตูดปับ ยังมาชงหยังโอ้ตากล้องส่องตูด
สบายดี
ห่านกองห่านกุ้ง ตอนนี้เราก็มากินปลาใช่แหละปลาเอามาเอาปลามาเดี๋ยวสิเอือบปลาก่อนนะทุกคนเนาะมาตึกปลาน้องตำรวจเนาะน้องเสียสั้นโอ้เห็นแต่พื้นท้องกันรอเลยนะนี่ เดี๋ยวก็สิเอาลูกเมียมาเนาะให้มันคุ้มเด้ซื้อเบียร์อะไรก็เอาลูกเมียมาครบสุดเลยนี่ พี่น้องป้องป้ายก็มาครบสุดเบิด
FC เอามาเบิดบ่
ส่วนขวาขางเฮือนนั่นบ่
ส่วนแท้เซามิงเด้ อุ้ย อันแล้วคำสีเอ้ยปานาคายกุ้ง จับปลากระบอกแหน่น
ไข่กุ้งบ่ไข่ปลานิล
เขาสิเอามาปิ้งได้นี่เลย อ้ามีตัวใหญ่ๆเนาะ อันนี้ปลาน้องนี่ทุกคนบ่แม่น
ตัวใหญ่ปลามาซอยเนาะ ซอยดิบบ่
แน่ในมือสอดมันเห็น
ลงไว้ครับสีน้องตื้อๆเลย
มันหนา
<laughs> พี่ครับโอ้ยเธอ
มือสั่งเขาดิ
กระสังกูจะสิลิบ2 เมตร กระสังกู2 เมตรจะลิบ
2 เมตรบ่
จกบ่ได้เว้ย
เมตรหา
นี่
ของที่น้ำน่ะ
จกเอาเกลือใส่นี้
ถองน้ำ
เอาค้างก่อนให้มัน
ถองน้ำเอาสิ
อันนั้นออกก่อน
โอ้เป็นตะไปสิตะน็อตเลย
บ่
สีตะหน่อย
เล็กปิ้งแบบปิ้งแล้วอะไรก็ มะเร็งคือสิกินในท้องนะ จะหน่อยนิตาบันดามาเนาะ
ครับสีเอาตัวดีๆก็เว้ย
ครบสุดซุ่มแซวเอามาหยังน่ะตัวนี้โอ
ปล่อยไปยังว่าตัวหน่อยวะ
ดีซะ
้ปลาหน่อยก็เอา
ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้น
ป้าไปไหนครับสีไปเอาตัวดีเลยของตัวดีมีกะบ่เอา
แม่นบ่
เอาตัวนี้ไปไว้ก่อนเอาไว้
อุ้ย
โอ้ เอาไว้ก่อน
ปล่อยเอาบุญเนาะตัวนี้
ป้าตัวมือจนหมด
แต่ตะนอด
มา
เมาอุ้ย
ห้องโบล่างอีกทางหนึ่งเนาะไม่แต่ใส่เกลือยองเลยเนาะ
ใส่เกลือยองด้วยเลย ทีนังยังเปื่อนกว่านี้แต่ว่า
มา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 โอ้ปลานิลสดๆเลยนี่พ่อแม่พี่น้อง
เป็นงัว
แจ้มึงดิ
ปลานิลสดๆ
ไอ้วะ
เกลือเกลือเกลือ
โอ้ยมึงแจ้เบิ่งฮะ
หดใส่เกือบครึ่งปุ๊กเลยนะนี่แล้วก็กวบไว้อยู่ก่อนให้มันใส่ปลาเบิดก่อน
ไว้ที่เบา
มันน้ำมัน
น้ำ
ว่าแต่มาเนาะพวกมึงนี่ดีแล้วบ่ไปหับกูจะเดินย่นเลยใครแน่ว่าเมียกูไปจอบหับก่อน
ตะวิดไว้สิไปนะครับอยู่เดือนย่นแหละว่าสิไปทาตูดอยู่เวียง อย่าเหยื่อหูโตก่อนก็เลยว่า
ให้มันตายใจมันบ่
ตายใจก่อนว่า
อยู่ว่ามันตายใจ
เฮ็ดคือบ่สนใจนะมันตายใจก่อนจะมาตูดอยู่ปากเซเอา
ฮอดปากเซปุบมันไปฮอดหน้าห้องนี่นะนี่
เพราะว่าเมียไปหับก่อนเลยเนาะ
เมื่อคืนคือใส่กันน้ำใจกันบ่
บ่เมาแล้วก็นอนเลยเมื่อคืนนี้
ตี
บ่มีบ่สามคนขาด
โอ้ยตูดอีกเลย
สายตูด
บ่
ใส่ที่เกลือน่ะ
มึงสิเอาไว้ช่าง
คำสี
สามคนขาดบ่มีบ่นี่
โอ้ใช่เลยนะ
ฮะ
เปิด
สามคนขาดทำสูงนะ
มันสูงบ่ มันต่ำพอป่ะ
มันยังได้หลายโต
ใส่เกลือก่อน แล้วก็สั่นมาเลยนะ โอ้น้อยผุดนะ
โอ้โห
โอ้ยันแต่เกลือเบิดหมดนี่ก็ได้ ปวดดอก สั่นที่แหละ ลงกุ้งเอา กุ้ง
กุ้งบ่ มั่นใจ
กุ้งข้ามไก่
เท่าไหร่ฮะ
100,000
เปิดเองบ่หรือสิให้เจ้ามือเปิด
เปิดเลยลองเบิ่ง เสียเอ้ยปลาสามต่อ
โอ้ ยแม่แดกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ปลาสามต่อ
มา สูงต่ำ
ตำ
ต่ำบ่
เอ้ยสูงหลาย
ไป 11แม่กิน <laughs> พอบ่
กุ้งไก่บอกกุ้งหรือไก่เปิดมาเอาเป็นเป็ดแลน <laughs> เลยนะ เป็ดแลนออกแน่นะเลย
แม่กินอีกแล้วครับ แช่มาถือเลย
มาเด้อพี่น้อง FC ทางอเมริกาเนาะมีคนถามหาข่อยอยู่บ่ไปอเมริกา
โอ้ยคนถามหาหลายเลยเว้ย
มีคนรู้จักเซเนาะ
หลายแท้คำสีโนหนึ่งเด้
โอ้ ปีหน้าเนาะสิไปสบายดีเฟส2024
โอ้ไปหน้าห้องบ่
ไปซื่อๆแหละ
<laughs> สื่อปีไปเนาะ
ซื้อปีไปแต่ขอไป
บ่ไป ฉันไปลินได้ได
ป้าไปเล่นเงินกูสิไป
เรียนวีซ่าโอ้ให้ FC เรียนวีซ่าให้
สิว่าเป็นแสนเหรียญหูบ่ ให้ไปเล่นมีอยู่ไอ้
เอาก็ให้ FC support
มี FC หลาย
ไปแต่โตซื่อๆ
มี FC ประมาณ 4-5 คนน่ะเพิ่นอยากให้ไปหาอยู่อเมริกา
โอ้ยไปแท้เนาะ
แต่ว่า คือสิบ่ส่ง
ปีหน้ายังสิเอาหมอกเอาเมียไปนำโซเด้ มันเอาแฟนมันไปนำ บ่แม่นห้องแต่ว่าแบบมันเอาเพลงมา ฟีดกับแฟนเลยได้ไป กูนี่สิห้องกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ห้องกับเมียห้องกับลูก กับคนกันไปเบิดบัดนี้ใครอยากไปบ่ต้องมาห้องเพลงนำกูแด
เออ แม่นบ่จากเพลงที่สาวจากเพลงที่ไปหาส่งคนไปพอได้ไปนำกัน
เอาบ่ มึงเถอะมันผูกเนาะ
มันผูก
มึงเถอะมันผูกเด้ พอได้ไปเด้
โหวตเด้อโหวตเด้อเขาจะให้ไป ไผว่าบักนี่เขาสิว่า
ไปแท้เฮาไปเป็นตลกลาวเด้ไปแสดงตลก
ขึ้น ตลกลาว
เอายังดัง มึงหุ่นมึง
ขึ้นไปเล่นตลกเนาะบ่ได้เฮ็ด challenge ด้วยไปเล่นตลกอยู่อันนั้นเนาะ แพ็คคูคำซีแบกือ
โอ้ยืนหนึ่งเลย
อากอยอีก
อากอยไปบ่ได้ช่วงนี้เฮิร์ต
เฮิร์ตบ่
เฮิร์ตแฮง ไปบ่ได้
ให้มันเศร้าเฮิร์ตก่อนเนาะพ่อบ่นี่ ปามตายก่อนติ
พอแล้ว
เอาก็ซ้ำคนขาดมันได้ซั่น
ปิ่งปลาเนาะโอ้บรรยากาศน้องที่เฮาเคยมาเฮ็ดคลิปตึกปลาแต่คราวนั้นเนาะนี่ก็คือบ่อนเลี้ยงกุ้งคำสีแต่ว่ากุ้งไปเบิดแล้ว
กุ้งตายไปแล้วตอนนี้นี่โอ้
อันนั้นบ่น้ำท่วมกุ้ง
เบิ่งนึกว่าน้ำชื่อกุ้งยังจะได้เบิ่งพุ่นแดงเท่านั้นแต่เลี้ยง
สีน้ำ เอา เดี๋ยวเฮาปิ้งปลาก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวครอบครัวเฮามากินนำ ให้มันตอนนี้นิตะวันดาก็กำลังมาเนาะ ไผสิลอยน้ำเด้ ฮะ
สบายดีแน่
เฮ้ย
เอานี่ตาดิสะ
นี่ตาบ่ทันได้ไปเอา
นิตาหาน้ำเคิงสบายดี
หามันคือ
สบายดี
สบายดีนะ
สบายดีแน่
บายดี
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
บายดีนะติล่ะ
ลีลา ลีลา
เด้
อู้ น้ำ
บายดีติล่ะ
อืม
น่ะ
ลินบ่
มีเพื่อนอีกก็มีอยู่แค่
ไปลงไปเฮือไป
ไปกินบ้าเนี่ย
ระวังเลยเหยียบ
โลกได้บ่นี่คือว่าแนวใด
ไป อู้มันยังลงไป
มาใส่นี่ จะได้เฮ้ย จะได้เฮ้ยลวงเลยบ่เฮ้ย
คืออีกคนหนึ่งเหรอ ไป
อุ้ย
ป้า
กูยานบักอันนี้ตายอยู่หรอกกูยาน
ขับมาเนี่ย
เซ็ตเซ็ตเซ็ตบัดมามามา
อุ้ย มาซอยกันนี่ ซอยกันจับนี่
ตายแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันตูดตูดตูดดิ้มตูดไหม
อุ้ย
เออหมดนี้ยับเลยนะ
ได้บ่มา
ได้
เย้
บ่เห็นบ่ซาลอยน้ำอยู่ฮะ
คักเลย
กินซาลอยน้ำสิบ่อยากโหลดบ่เนี่ย
เอาน้ำคนละ
อยู่แล้ว
คักบ่บันนะขี่เฮือได้นี่
เอาชุดเจ้าคือปตกอีก
เอ้ยตากเว้ย
คักเลยเว้ยป่านี่ โอ้มีบาซาบิ
คักเด้ปานิน
ให้ตาย บ่
เสียคำสีปีง
อีตายังหาโมงครึ่งมันเลิก
อีจ่าหามันเคิงเฮียเถอะ
โอ้
เดี๋ยวไปหาพี่ต่ายบ่เนี่ย
เมนหามันเคิง
มามามาพี่น้องมาปิ้งปลาสดๆเอาขึ้นแต่น้อง
โอ้เตะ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 
มีอันนี้ได้เฮ้ยไผเห็ดบาซาบิเนี่ยนี่
นั่งอยู่กระท่อมกลางนองอะไรเนี่ยแบบ บรรยากาศลักลาด
ถามว่านั้นเท่ากับ
แต่เงินในบัญชีเด้
ลักลอย
<laughs> ลักลอยคะแนนที่ลักพันนะ
โอ้ปิ่งครบสุดวันดาเอากินบ่ได้เข่ามีเข่าให้มันฮะ
อู้วันด้าค่ะเว้ย
ป้อนเบิ่งฮะ
โอ้
ใช่ขาว
นี่ปิ่งปลา
ได้เบิ่ง
อ่ะเออถึงกินกิน
ไม่ถูกเลยท่าน
แล้วแรก
โอ้ยสองมือเลยมันเสีย
พวกขอคือเสียบัดนี้
อ๋อนั่งอีกได้
น้ำเจียวโคก
ม่วนเหรอ
บ่
ยืมแฮแล้วตี้เด้เอาแฮยืมเลย
เออนะ
นี่เราแหมายืมเลย
จัดแม่
น่ะ
ไพ่สีว่า
โอ้มันอึดดอกคนหวานนะ
เอามาโลดนะไปเอามาปรุงนี่ก่อนโลด
มีคนหวาน
เนี่ย
เดี๋ยวกินก่อนนะทุกคนเนาะ
อ้าวพัวจะเด็กก็ถึง
ปิ้งปลา
พวกเขาไปตำแจว
สดๆ
เออ
พวกเขาเรื่องเป็นกุ๊กผลงานฐานะจอกได้เฮ้ย
ตอนนี้ก็ อยากเอาปลาใหญ่เนาะจำเป็นต้องได้หว่านแห อิหยังนี่ ปลา อย่าเฮ็ดมันสิกัดเจ้า กัด กัดเด้อ ปลาหยัง เฮ้ย
ยัง ป้าโอ้
กินบ่นี่
เอื้อกูเนี่ย
กินบ่ปลา
น้ำ เลิกอยู่
เก็บไว้กินบ่เบิดกินบ่เบิด
หยานป่าเนาะเออ
นี่นี่นี่ หยานบ่มึง นี่
เอากูแล้ว เอาแล้ว
ตีมันคืนตบหูมัน
เอา
ใจดีอีกแล้ว
ตามมัน ยังลายอยู่หรอกในน้อง
ไปสิขี่เรือ
อาหารเที่ยวเป๊ะเสือโอเคเลย ไงด้วย
ย่างเอา
โอ้ตอนนี้ก็ หวานแหแต่ปลาตัวใหญ่นะทุกคนนะ
อายุมีหนองใส่เพิ่งอยู่เวียง กำลังดุดประมาณปีหนึ่งนี่แหละ หมดปีเลยประมาณ 4-5 เดือนดุดกัน
โอ้ไข่เนี่ยนี่ ลงบ่ แก้
เนี่ยไปการ
แกะได้ฮะแกะชุ แกะ
เอา
มาแก้มาสิแก้ให้มา
มันสิแกะมันสิไปลอยอยู่ไส
รอใช้กระเรื่องของมันแหละ เยอะดีใจดีใจแน่
เอาขึ้นไปไหมนี่
โอ้ยอาย
ที่บ้านนี่บ่ พ่อหรือบ่
ก่อยพอแล้วสองตัวนี่ทั้งก่อยทั้ง
มันแบบดอกเมืองอีกยัน ปะพี่อ่ะนะ
นี่เลยพอเพียวบางทีเดี๋ยวเพียก็เปลี่ยนแล้วเนาะ
เอา
เอาไปนั่งไปยังนี่
บ่มันสิความ
โดดน้ำหนักคือเอา
เบิดครอบครัว
อิ่มแรง
อิ่มแรงย้อน ก้อยซีมือคำซีบ้านพีนเนาะ ไข่
ซีมึงด้วยกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็แล้วแต่
โอ้ ตอนยังน้อยกูเคยได้ แม่ ต้มไก่ใส่หมูแดงนะ
ต้มไก่ใส่หมูแดง
ต้มไก่ใส่หมูแดงเคยบ่
เคยกัน
ที่เราหมูแดงมาจื้อไก่ก็เอาต้มไก่ไปถอกถิ่มเบิด
นั่นมันบ้าแล้ว
มึงจะบ่คือว่าเอ้ยหมูแดงจื้อเบิดนี่เอามาถิ่มตี้ว่าซั่น
จะสมให้ดู
โอ้นี่ตาก็แซ่บบ่คำซีเห็ดเอาความจริงแซ่บบ่คำซีเห็ด ฮะ
ใช่บ่
งั้นบ่
งั้น
ตอบนี่ตาตอบ
แซ่บบ่เอาความจริงแซ่บบ่คำซีเห็ด
พวกนี้
ฮะ
บ่นอน พวกนี้บ่
แล้วมีแล้ว
ก็ได้ยินว่าเหอะ
ให้คอยเป็นอันแฟนชาวพ้นเจ้าอยู่บ่
อย่าเดี๋ยวมันอย่าตัว
ได้อยู่บ่
โอเคผ่านอยู่บ่ โอ้บ่
ว่าตัวนี้ฟูเนาะ
ดังเจ้าบ่ผ่านเดี๋ยวมันว่าบอกเองบอกเอง
เขิน
จักโลมันไหนดังหักบ่หักนี่ตาบอก
คอยก็รอเบี้ยของข่อยนะตาเนาะ
ตาสิเอากินข้าวสามัคคีนะทุกคน
มาที่ไหนทางนั้นนี่นะนี่
เกี่ยวกินไหนบ่ล่ะดิบ
โอ้ตำรวจมากินน้ำ
สูงกันเอารถไหน
เอาไว้ใต้
เอาสิโจกเข่าอย่างไรก็บ่
ใส่จานเลยครับ
โอ้เอากินข้าวกินข้าวกินข้าวเนาะ
ได้ยุบได้
นี่ยำใส่ปลาเนาะตัวนี้
ใส่จานเดียวกับเมียจะเด้อ
มุกไข่ปลามันมุกต้ม
ต้มไข่ปลา
อ๋อแบบมีน้ำ
อันนี้
เขาเรียกว่าอ๋อสดน้ำ
ก้อยอีหยังวะอันนี้
พัน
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 พันปลาเนาะเบิดครอบครัวเบิดตระกูลเนาะ
เบิดเลยเบิดเลือดเฮาเลยเดี๋ยวนี้
ยังเหลือแต่น้องชายน้องบ่ได้มา
เบิดเท่านั้นแหละ
ขาขาด
แม่เพื่อนเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บ
แซดมากูจะตื่นเลย กดโปะมาก่อนนะมันแซดมาปึ๊กกูว่ามันขอเงินบ่กูก็ดักไปก่อนบ่มีกูว่าจังซี่ มันก็ ส่งมาอีกขาขาดว่าซั่น โอ้
อยู่จีนอยู่จีน
เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งน้องชายขาขาด
โอ้แล้วมา
ต้องถาเบิ่งว่า
พอดีแล้ว
มันขาดแนวใดต้องถารุ่นพร้อมกันเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าแต่มาปุบ กินข้าวสามัคคี
มาเด้อมาเด้อทางอเมริกาเคยกินอยู่บ่ก่อยปลา
ก่อยปลาสิมึงคำซีนี่
ก่อยปลาอ่ะ
ปีหน้า
คุณ
มีมือหนอง
ปีหน้าคำซีอเมริกาไปแน่นอนแมันบ่
โกอินเตอร์อยู่แล้วก่อย
ไปแท้เพราะว่าเช็ดเพลงนำกันเด้คันระดับหาล้านยูนี่
ได้ไปบ่
เดี๋ยวไป
สาธุเด้อเทวดาองค์ใดลิขิตชีวิตผู้ขาก็ขอให้มันฮอด
ขาตู้ได้
ซอยเด้อ
น้อยหนึ่งก็เอาไปเอาติบเอา ขาตู้บอกก็ได้พุ่นนะ ขาตู้บอกได้
ขาตู้500
ค่าตัว10,000ก็ได้
บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปมื้ออื่น บำบัดคนติดยา